Death Cult Assassin คือหนึ่งในลัทธิของจักรวรรดิที่แสดงความศรัทธาต่อ God Emperor ผ่านศิลปะการสังหาร และการแสวงหาสัจธรรมแห่งความตาย ลัทธินี้คือแหล่งผลิตมือสังหารชั้นยอด ซึ่งบางครั้งก็ถูกว่าจ้างโดยเหล่าผู้รับใช้ขององค์จักรพรรดิไม่ว่าจะเป็นองค์กร Inquisition ที่คอยตรวจสอบผู้คนและซีนอตองค์กร Ecclesiarchy องค์กรศาสนาที่คอยจัดการพวกนอกรีตและผู้ที่ทำให้องค์จักรพรรดิต้องแปดเปื้อน หรือแม้แต่ Rogue Trader พ่อค้าตั๋วช้างข้ามจักรวาลที่มักใช้ Death Cult ไปจัดการคู่ค้าที่น่ารำคาญ เลือดและความตายคือพื้นฐานความเชื่อของลัทธิที่สอนให้เหล่ามือสังหารต้องสังเวยเลือดและชีวิตแด่ God Emperor ผู้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนดังที่พระองค์ทรงเสียสละตนในการคุ้มครองเทอร่าและมวลมนุษยชาติ Death Cult Assassin เป็นที่หวาดกลัวของเหล่าผู้นอกรีตเพราะพวกเขานั้นศรัทธาต่อบัลลังก์ทองอย่างหมดใจ แต่หากเมื่อใดที่เหล่ามือสังหารเหล่านี้หลงผิดจากการล่อลวงของความมืด Death Cult ก็เป็นศัตรูที่ Inquisition นั้นหวาดกลัวเป็นที่สุดเหล่ามือสังหารเหล่านี้ไม่มีความกลัวต่อความตายเพราะทุกรอยบาดแผลและหยดเลือดที่หลั่งรินล้วนบูชาต่อ God Emperor ผู้ศักดิ์สิทธิ์